ลากไป
ตีกันยิงหนักเหมือนกันครับหลุยส์
ล็อก
ยังมาได้จน
เอ้า ได้ไหม
ฟาวล์ได้ครับ
ได้เว้ย
ลากลุยมามันจริงๆครับหลุยส์กุสตาโว
ลูกอมแย่งกินกับแก้มแล้ว
อีกก้าวเดียวเป็นจุดโทษเลย
มองหน้าด้วย มีมองหน้าด้วย มีมองหน้าด้วย ทำไมจะกินกับแก้ม
เห็นว่ามาเซโล
อย่ามายุ่งนะ
ตามไม่ทันแล้วนะครับ
ไม่สนแล้วเหรอกับแก้ม กิน กินอย่างเดียวเลย
โทษพอดีเลยครับ
กินทุกอย่าง
ระยะนี้อันตรายด้วยครับ
ลูกอม
เส้นจะตัด
เพราะนั้นหนูไม่กินกับแก้มแล้วอ่ะ ดูแต่บอล
เอ้ยอมไม่กินเหล้า
ตัวตัดเกมของบราซิลเองก็ห้ามประมาทนะครับหลุยส์กุสตาโวนี่
แท็กไปแท็กไปแท็ก
เอา
แท็กกูไป
อยู่ในวงเหล้ากับแก้มอยู่นี่ ลูกอมกิน อ้าวมีเหล้าด้วย ลูกอมกินเหล้าด้วยนี่
เอาให้ตาย
เดินมาครับ
ลูกอมกูกินเหล้าด้วย
ลูกอมกินเหล้า
กำลังอร่อยกับแก้มนะ
ไม่สนกินกับแก้มอยู่
ไอ้แก้วใคร
มาปั่นใส่จุกมานะ
อ้าวก็กินเหล้ากินเหล้าหน่อยกินเหล้าหน่อย กินเหล้ากินเหล้า
ใจดีครับลูกนี้คว้าติด
กระต่ายบ้ากินเหล้ามันไม่ใช่ละ
อ่ะกินเหล้ากินเหล้าหน่อยกันนั่นน่ะนี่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 เชื่อแม่งกินจริงเว้ย
ไอ้สัส